สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุกคนเขา เขานั่งประจำผ้าเขา ไปขึ้น ลุงจับผ้าเขาขึ้น แล้วก็จับ นั่งประจำ พุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรอนาถัง อภิปูชยามะ อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมะ เอาว่างสองคนนี่ว่าง ไปจับเขา จับบัดนี้ จับ จับ สุทินนัง วะตะเมธานัง อาสวักขยวาหัง นิพพานังโหตุ อิมานิมะยังภันเต มะตะกะภัตตานิ ปัจจยทนานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคะ ตุ อัมหากัญเจวะ อาทีนัญจะ
เอาอันเดียว
ยาจกานัง การกตานัง ทีฆะ
ยูทูบเป็นหยังจะบอก ยูทูบมาถึงมา
ถือไว้
พี่น้องครับตอนนี้ทางเฮาได้จัดเตรียมกับข้าวกับปลาไว้ถ่ายญาติพี่น้องแล้วนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับกับข้าวของเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง นี่ครับพี่น้อง แม่ครัวของเฮาก็ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับ เด็กเสิร์ฟนะครับ เด็กเสิร์ฟของเฮานั่งรอนี่ครับเจ้าภาพครับ เจ้าภาพครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ รอถ่าแล้วพี่น้องเข้ามาร่วมงานเนาะ โอเคครับ
มาเลยครับ รับแซ่บ